สวัสดีครับ มิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพทุกท่านครับผมมื้อนี้ก็มาพบกับบ่าวโจ้ดีไซน์ครับ
กับสาวกุ๊กเขมราฐจ้า
แม่นครับเฮาก็สิมาเว้าถึงหมอลำที่ฮอตที่สุดในตอนนี้ฮอตอีหลี เปิดไปทางใดก็เจอ
ใช่
คิวงานคือแน่นมาก
ใช่ เดือดมากตอนนี้
กับดราม่าใหม่อีกแล้วพี่น้อง ยูกิเพ็ญผกาดราม่าว่าจั่งใดเขาบอกว่า ไปถูกที่แต่ผิดเวลาไหม
อืม อืม
ดราม่านี่เกิดจากหยัง เกิดจากที่น้องแหมครับกำลังดังกำลัง
มีกระแสอยู่เนาะ
มีกระแส แล้วน้องอ่ะกำลังไปได้ดีเลยในเสียงวิหค
อืม
กราฟน้องพุ่งมากตั้งแต่เริ่มปีแรกที่น้องเขามาตั้งแต่อายุ 11-12 ปี จนตอนนี้อายุ 15 ปี แล้วน้องคือเป็นนางเอกอันดับต้นๆของหมอลำนะ ของประเทศเลยก็ได้พี่น้องแต่มื้อหนึ่งน้องได้ประกาศยุติบทบาทขอบกับวงเสียงวิหค
ใช่ๆ
แล้วน้องก็ไปซบกับไหทองคำได้ไปเซ็นสัญญากับไหทองคำ
ไปเร็วไง
ใช
ก็เลยเกิด
่
drama
เกิดดราม่าแบบนี้ก็คือว่าน้องไปเร็วเกินไปไหมเพราะว่าในด้านทางสายหมอลำในการเป็นนางเอกน้องกำลังพุ่ง
อืม อืม
กำลังดีเลยแล้วน้องตัดสินใจไปแบบนี้นี่
ก็เกิด drama ไม่หยุด
น้อง ก็เกิดดราม่าไม่หยุดแต่ในมุมของเราเนาะ
เออ น้อง อืม
เราคิดว่าน้องมีเหตุผลของน้องนั่นแหละแต่ทีนี้คำว่าถูกเวลาไหมฉันว่าถูกเวลานะ
อืม
พอไปเซ็นสัญญากับไหทองคำแล้วคืองานคือพุ่งมากอะไรก็ฉุดน้องไม่อยู่
งานพุ่งแน่น ใช่ อย่างเช่นเมื่อคืนน่ะ ไปเป็นแขกรับเชิญของแบมธนวัฒน์เนาะ น้องยูกิก็ไปเป็นแขกรับเชิญ
ครับ
แล้วก็มีเซอร์ไพรส์
ในงานขึ้นบ้านใหม่เนาะ
ในงานขึ้นบ้านใหม่
ของแบมธนวัฒน์
อืม
แล้วทีนี้ก็ไปเจอกับบอสตั้ม
ใช่ นั่นแหละเซอร์ไพรส์
บอสตั้มเสียงวิหคเซอร์ไพรส์มาก
อืม
บอสตั้มก็ไปเซอร์ไพรส์แบมธนวัฒน์แล้วก็ไปเจอกับน้องยูกิก็เฮ็ดให้คือความรู้สึกเก่าๆที่เคยทำงานร่วมกันในวงเนาะความเป็นพี่เป็นน้องกันเนี่ย
ใช่ ใช่ ใช่
มันก็กลับมาแหม
ผูกพันกันคิดฮอดกัน
มันผูกพันกันแม่นพี่น้อง
เพิ่นได้เฮ็ดงานนำกันคุมื้อเนาะ
เห็นหน้ากันก็ไห้จนน้องยูกินั่นร้องเพลงจนว่าจะว่าเกือบบ่จบนะพี่น้องน้องยูกิคือร้องไห้หนักมากเห็นอ้ายเนาะ
ใช่ อืม อืม
แต่งอนน้องยูกิตอนนี้ก็คืองานปังมาก
ใช่
ปังจริงๆคิวงานเดือนมีนาคมเนาะเห็นอัปเดตออกมาแล้วพี่น้องครับนี่เกือบทุกวันเลยแต่วันที่4วันที่4มีงานอยู่ที่วัดหนองยายบู
อืม
จังหวัดชลบุรี
ชลบุรี
วันที่5มีไลฟ์สดสินค้าแบรนด์ GNY กรุงเทพวันที่8มีซ้อมใหญ่ซ้อมวงใหญ่
อืม เดี๋ยวขอคั่นก่อน
อา
วันที่ 5 มีนานี้พบกับนางเอกหมอลำยูกิ
ๆๆ
ไหทองคำ
อืม
ก็คือตอนนี้คิวงานรีวิวพรีเซนเตอร์เข้ารัวๆเลยค่ะ
อืม
ก็คือแบรนด์ดังในเซเว่นน่ะ
อืม
พรีเซนเตอร์แบรนด์ดังในเซเว่นน่ะ การตลาดตอนนี้ก็คือเดือดมากพ่อแม่พี่น้อง
อืม ไม่ใช่แค่งานร้องเพลงงานโชว์ตัวนะยังมีงานโชว์
ใช่ ใช่
เป็นพรีเซนเตอร์สินค้าเยอะแยะเลยตอนนี้อีหลี
พรีเซนเตอร์ แมนตอนนี้ก็คือ
อืม
มาเยอะมาก
ใช่ แล้วก็งาน
ทั้งงานทั้งอะไร
นี่งานอีกเยอะแยะเลยของเดือนนะ
ใช่
อู้ งานเยอะมาก
โอ้โห คิวงานยังเพิ่มได้นะครับ
อืม
คุณประจักษ์บอกว่าก็คือตั้งแต่เมษาถึงพฤษภาคือแน่นมากขอบอกว่าสายใหม่เลยจ้าพี่น้องเพิ่นว่า
ใช่ครับ อืม จริงๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมีกระแสออกมาแบบนี้อีกครับพี่น้องว่า น้องจะได้เล่นละครกับค่ายดังกับช่องดังเร็วๆนี้
อ
จะเปิดืเผยออกมาเร็วๆนี้ว่าช่องไหน
ม
แต่มีข่าวเผยออกมาว่าจะได้เล่นละครกับช่องดัง
อืม ใช่
แน่นอน
ในแนวหมอลำนี่แหละ
เอา อ๋อ
เพราะน้องดังมาจากหมอลำ ก็จะทำในแนวหมอลำ
อืม
เราก็รอติดตามน้องต่อไป
บอกได้เลยว่ากำลังรุ่งกำลังพุ่งอีหลี
ขนาดสายผับอ่ะ
อืม
เขาโทรมา คุณประจักษ์บอกว่าโทรมาแบบว่าเที่ยงคืนก็โทรมา
อืม
จนสายใหม่
อืม
เสียดายค่ะ แบบติดต่อมาเรื่อยๆอ่ะ หาคิวว่างน้องอ่ะ
อืม
คือตอนนี้ไปไหนมาไหนคนก็รู้จักในนามยูกิไหทองคำแล้วเนาะ
แม่นครับ มีบทสัมภาษณ์หนึ่งนะครับที่เห็นน้องให้สัมภาษณ์เนาะในวิดีโอในออนไลน์เขาบอกว่า ถามน้องว่าเดี๋ยวเนี้ยแฟนคลับเริ่มชินเริ่มเรียกนามสกุลใหม่ของน้องเยอะขึ้นหรือยัง
อืม
น้องบอกว่าเยอะขึ้นแล้วนะ
อืม เยอะขึ้น
ตอนนี้เขาก็จะเรียกยูกิไหทองคำกันแล้วส่วนให่ญ่เนาะ
ใช แต่น้องก็เป็นเขินๆอยู่ยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่แต่น้องวางตัวดีมาก
เป็นเขินๆแม่น ใช่ครับ
แบบไม่น่าเชื่อเลยแบบว่า น้องอายุแค่นี้แต่เป็นสาวหน้าตาแบบคือสาวเกาหลีแหม
เนาะ อืม
เธอเห็นไหมขนาดร้องไห้ในรายการคุณแหม่มอะยังสวยอุ้ยใช่
อืม แม่น ไห้ก็สวยตื่นก็สวย
ใช่ แบบ
นอนก็สวย
หมอลำดาราเพิ่นว่าก็คือเบิ่งเพิ่นเอาลงพ่อแม่พี่น้อง
อืม
สวยแฮงว่ามันเกาหลี
แม่นพี่น้อง
ออร่ากระจาย คือน้องขึ้นกล้องมากเนาะ
สวยอีหลี ต่อไปคงได้เป็นนางเอกละคร
แน่
แน่นอน
แน่นอน
ระดับความสวยขนาดนี้เนาะแต่น้องก็
ใช่
ผมเชื่อว่าน้องก็ยังจะบ่ทิ้งการเป็นหมอลำกับ
ไม่ทิ้งกันเป็นหมอลำแสดงละครก็ยังหมอลำเลย
ใช่ อืม
ก็ยังร้องหมอลำ เพชรอยู่ไหนก็คือเพชร ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านที่ให้โอกาสน้อง
ครับ
ขอบคุณสื่อทุกสำนักที่ทำข่าวน้องนะคะ
ครับผม
คือ กำลังใจจากทุกฝ่ายจะเป็นแรงผลักดันให้ดาวดวงใหม่ดวงนี้ เธอทอแสงออกมาได้สวยงามที่สุดแก้วตาดวงใจของแม่ๆ
อื ม
แฟนคลับทุกคนสวยงามที่สุดเลย น้องยูกิเพ็ญผกาไหทองคำ
ครับผม
เพชรก็คือเพชรไปอยู่ไหนก็คือจลาดสวยงามเปล่งปลั่งแล้วมารยาทน้องก็ดีวางตัวด
แม่น อีหลีวางตัวดี
ี
น้อง
นั่นแหละน้องถูกสอนมาดีเนาะ
เออกำลังจะเว้า น้องถูกสอนมาด
ใช่
ี
พ่อแม่ก็คือสอนน้อง
อืม แม่นครับ
ตั้งแต่น้อยตั้งแต่ปลูกฝังเพิ่นก็ติดพ่อติดแม่เพิ่นเนาะไปไสมาไสพ่อแม่ก็สอนมาดี
อืม เนาะ
ไปไหนมาไหนไหว้ผู้ใหญ่ แล้ว
นี่แหละครับถือว่าเป็นกระแสเลย
ผู้ใหญ่ ใช
ก่ระแสคือกำลังพุ่ง
ใช่
ตีเหล็กต้องตีตอนร้อนเหมือนอาจารย์ประจักษ์ชัยบอกนี่แห้ละ
ถูกแล วถูกแล้ว
ต้องรีบไขว่คว้าเอาไว้
ใช่ เอาสมมุติว่าอะน้องให้น้องพักนานๆเนาะเดือน 2เดือนจั่งซี้
อืม
อ้าวสมมุติว่าข่าวเงียบบัดนี้น้องสิไปเข้าเฮ็ดงานอยู่ไสก็สิว่าอุ๊ยกูบ่เอาดอกเออกูบ่เอาดอกจั่งซี้ก็สิกระแสมันลงแล้วจั่งซี้นะ
นั่นตั่ว อืม แม่นครับ
ถูกแล้วที่น้องทำอย่างงี้อย่าเกิด
อืม
drama เลยมันเป็นอนาคตของน้องแฟนคลับก็สนับสนุนกันมากมายอย่างคนไม่รู้จักก็มารู้จักแล้วก็
จริงๆ อืม แม่น
ชื่นชมในหน้าตาความสวยผลงานน้อง
ครับ
อย่างงี้
หลังจากที่เมื่อก่อนที่น้องอยู่ค่ายอยู่วงหมอลำเสียงวิหค น้องก็มีแฟนคลับเยอะมาก
อืม ใช่มีแฟนคลับอยู่แล้ว
แต่พอน้องออกไปอยู่ไหทองคำเหมือนน้องมีแฟนคลับอีกกลุ่มหนึ่งเนาะกลุ่มนอกจากหมอลำอะเพิ่มขึ้นมาอีกก็คือกลุ่มลูกทุ่งอินดี้อย่างเงี้ยเขาก็ต้องจับตามองน้องแล้วแล้วก็ด้วยความสวยกับบวกกับความสามารถบวกกับน้ำเสียงของน้องก็คือ
อืม ใช่ ใช่ๆ ใช่ อืม ใช่ค่ะ
เขาก็มาสมัครเหมือนเริ่มเป็นแฟนคลับน้องมากขึ้น
อาๆใช่ติดตามน้องมากขึ้นรู้จักนิสัยน้องไงก็เลยว่ารักน้องมากขึ้นแล้วล่าสุดคุณประจักษ์ชัยลงเสื้อแฟนคลับด้วยนะนี่ไงยูกิไหทองคำเสื้อมาแล้วน้ะ
ใช่ อืม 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 เสื้อมาแล ว เอาคนละไหมคนละตัวเรา
เออ รอสั่งเออเอามาใส่ถ่ายคลิปเนาะเออเวลาเรานี่ไง
อ้อ ไหนเออสวยสวย love ยูกิเสื้อสกรีนบอกว่า
ใช่ สวยนะ Love ยูกิแล้วก็ F ยูกิ C ตลอดชีพก็คือแฟนคลับยูกิตลอืดไปอะไรประมาณนี้อืมเสื้อก็คือใส่ได้ตลอดกาลมีสีขาวกับสีดำพ่อแม่พี่น้อง
อ ม ครับผม
เราก็คอยติดตามเพจคุณประจักษ์ชัยไว้เนาะจะได้แบบว่าไปติดต่อเสื้อใช่ไหม
ครับแล้วก็ ใช่แล้วก็ติดตามเพจของน้องยูกิเพ็ญผกาเนาะ
อืม ใช
มีเคลื่อนไห่วอะไรหรือว่าอัปเดตผลงานอะไรให้พี่น้องได้รับชมก็คือจะอยู่ในหน้าเพจของอาจารย์ประจักษ์ชัยไหทองคำแล้วก็น้องยูกิเพ็ญผกาเลยครับติดตามไว้ด้วย
อา ใช่โล ใช่แล้วติดตามเราสองคนด้วย <laughs>
แล้วก็สุดท้าย ติดตามเราสองคนด้วย แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับ
อา
แสดงความยินดีกับคุณแบมธนวัฒน์นะครับที่งานขึ้นบ้านใหม่เนาะขอให้
ค่ะ ใช่
เฮงๆปังๆนะครับผม
ขอให้มีงานเยอะๆ
งานรุ่งพุ่งแรงตลอดทั้งปีเนาะขอให้มีงานเยอะๆนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ขอให้มีแฟนคลับคนรักเยอะๆ
ครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาพูดถึงคู่จิ้นคู่ใหม่
ว้าวเรารอ
ยูกิกับยูคาคือใคร
ใช่เรารออยู
ผ่าฟังเด้อพี่น้องขอที่มาเปิดเผยให้ฟัง
่ อืม ใช่ เราอยากให้จิ้นกันจริงๆเนาะ
อยากให้จิ้นกันจริงๆเพราะว่าน่ารักมากเคมีเหมือนจะเข้ากันมาก
น่ารักเออเคมีใช่ แล้วก็น้องก็มาดูแลอยู่ตลอดอะไรอย่างเงี้ยเออ
แล้วน้องนินจาก็หล่อมากอุ๊ยเผยแล้วอุ๊ยใครเอาไม่โอเคนะครับพี่น้องรอชมคลิปต่อไปเนาะบ๊ายบาย
นะโอ้โฮ โอเคไปแล้วค่ะ อา